สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่กระทรวงวัฒนธรรม เปิดคอร์สติวเข้มนักเรียนนักศึกษาและประชาชน เป็นนักเขียนบทละครโทรทัศน์ละครเรื่องสั้นชุดซีรีส์ ปั้นนักเขียนบทละครโทรทัศน์มืออาชีพป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ของไทยค่ะ นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยว่า กระทรวงวัฒนธรรมมีนโยบายบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการส่งเสริมเผยแพร่และพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์เพื่อผลักดันให้เป็นอุตสาหกรรมที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ รวมทั้งดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ระยะที่ 3 พ.ศ. 2560 ถึง 2564 ซึ่งในส่วนของยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาบุคลากรในการผลิตและอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ให้เป็นมืออาชีพนั้น กระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการเพื่อพัฒนาบทภาพยนตร์และบทละครโทรทัศน์เป็นประจำทุกปี โดยปีนี้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างนวัตกรรมด้านเนื้อหาและพัฒนาบุคลากรนักเขียนบทละครโทรทัศน์ในรูปแบบของละครเรื่องสั้นชุดหรือซีรีส์ในหัวข้อครบประเด็นเล่าให้เป็นเห็นมุมมองระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม 2564 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับหลักสูตรการอบรมแบ่งเป็นอบรมเชิงทฤษฎี 5 วันและอบรมเชิงปฏิบัติในรูปแบบค่ายเยาวชน 2 วันณ อาคารวัฒนธรรมวิสิตกระทรวงวัฒนธรรมหรือจัดอบรมในรูปแบบออนไลน์หากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ยังไม่คลี่คลายรวมทั้งมีการจัดประกวดบทละครโทรทัศน์ในรูปแบบของละครซึ่งมีทั้งหมด 4 รางวัลได้แก่รางวัลชนะเลิศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และรางวัลชมเชยผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลโล่รางวัลและวุฒิบัตร นายอิทธิพลได้กล่าวด้วยว่าโครงการอบรมนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชนในการเขียนบทละครโทรทัศน์ประเภทเรื่องสั้นชุดหรือซีรีส์เพื่อก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพและสนับสนุนการเผยแพร่ข้อมูลและถ่ายทอดเรื่องเล่าเชิงสร้างสรรค์ให้เป็นสื่อสำคัญในการบ่มเพาะความคิดและพฤติกรรมของเยาวชนให้มีลักษณะสร้างสรรค์รู้เท่าทันต่อการเลือกรับปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในโลกยุคปัจจุบัน รวมถึงผลักดันให้เยาวชนได้รับความรู้ในเรื่องการคิดอย่างเป็นระบบ มีตรรกะในเชิงความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้น